มาวิ่งที่อะไรนะ Chamber Island เพิ่งมาถึง อากาศอึมครึมเลยดูสิ เออ หนาวนะ เย็นเย็น พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนู่น หกโมงครึ่งแล้ว จะออกวิ่งแล้ว มาเยี่ยมนกแก้วเนี่ย สวยมาก ดูสิ Good morning. Hey. สวยจริงๆ นางสวยมาก อืม ดู เขา ออกมากินลมชมวิวนอกบ้านเขา ผัวเมียคู่นี้ ไม่รู้อันไหนเมียไหนผัวนะ แต่ว่ากลับเข้าไปในบ้านหนึ่งแล้ว อยู่ข้างนอกอีกหนึ่ง บ้านเขาอยู่ในนั้นเห็นไหมเห็นโผล่อ่าโผล่มาแล้ว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวทำท่าทำหน้าตา น่ารักมากเลย That's so cute.
Yeah, thank you.
Beautiful. ก็คงดีนะเธอ เธอเป็นไงมั่งนะ เมื่อคืนเธอนอน หลับฝันดีไหมอย่างนี้นะ ผัวเมีย น่ารักมากนะ มาทีไรก็มาดูเขา บ้านอยู่ในนั้นอีกคู่หนึ่งอยู่ข้างบนนู่น คู่หนึ่งอยู่ข้างบน อยู่ในโพรงเหมือนกัน อากาศ โดยรวมก็อึมครึมอึมครึมภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไร miserable <laughs> เดี๋ยวก็คงดีแหละ ไปวิ่งละ เห็นนะ พารากัน โน่นโน่นโน่นเห็นไหม ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ แต่จะมีอีกกลุ่มหนึ่งนู่น นู่นเห็นไหม โน่นพารากันอยู่ตรงโน้นหลายตัวเลย ปลาคงเยอะแถวนี้ พารากันเยอะมันจับปลา อืม สวยไหม คนมาเล่นขยะกันเยอะแยะเลย มีแฟนกันแน่เลย เรียบร้อย น่าจะวิ่งไปสัก หกกิโล หกกิโล เจ็ดกิโล พอแล้ว ไม่อยาก ไม่อยากพุชตัวเองมากค่ะ เหนื่อยเพราะว่า อืม วันนี้รู้สึกเหนื่อยๆ เพราะว่าเมื่อวาน โอ้ยุ่งกับงานมาก แล้ววันนี้ก็คาดว่าจะ จะยุ่งอีก จะ super busy เลยวันนี้ สู้ <laughs> รอพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์วันหยุด สู้ๆ สวยมากดูอากาศรอบๆ ผู้คน ผู้คนเริ่มออกละ มาตกปลา พาครอบครัวมาปิกนิก นี่เป็นวันเสาร์นะ